คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหารุนแรงและไม่เหมาะสมต่อผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 17 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความปรารถนาดีจาก Fuukana-TV ผมว่าขึ้นไปฆ่าตัวข้างบน โอ้ว้าว บางทีมันก็หันมาว่ะ ฮึ Hello how are you Fine thank you thank you โอ้ งี้ซ่อนศพไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ประตูแบบ อ้าว เป็นความคิดที่ดีครับที่ฆ่ามันก่อน เพราะว่า มันเอากระโดดลงไปโอ้ย ฮึ Sup bitch Sup bitch ฮ่า โยน โยน เดี๋ยวเราก็จะโยนไอตัวนั้นออกมาด้วยนะฮะ เฮ้อเดี๋ยวค่อยขึ้นไป โยนนี้ลงมา โยน เอาศพอยู่ไหนอะ ศพอยู่นี่ โยนมันลงมา เออ <laughs> เพื่อคะแนนครับ เอาทุกเม็ด เพราะเราเสียมาเยอะแล้ว ครั้งนี้เราจะ ไม่นี่ไม่ได้ ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่าร้องเลย ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ยังต้องเจ็บใจหรือเปล่า เจ็บใจหรือเปล่า <coughs> ปิดประตูก่อน ดูสิเป็นไงวะ เฮ้ย เฮ้ย โหมันชี้มาถึงนี่เลย
Tomorrow we bite
เฮ้ย
the hand that feeds us today.
ลงทางนี้ดีกว่าน่าจะง่ายกว่า
Even
หัว ฟ้า เฮ้ย ต้องเจออย่างนี้ แต่ทุกครั้งที่ผมเวลาผมตายครับ เหมือนจะเล่นดีขึ้น น่าจะนะ น่าจะนะยูกิ ยูกิ ไหนจะเบื่อ ไม่มีแรงจะพูดแล้ว อย่าอารามเด็ดขาด เดี๋ยว โอ้ยังมันยังให้โอกาสเราอยู่ เอาไหมครับ อย่างที่เขาพูดกันทุกอย่างย่อมมี <coughs> ครั้งที่สอง เดี๋ยว เราได้คัมภีร์ทำไมมันไม่บอกกู หรือว่ามันนับมันลดไปแล้ววะลืมไปแล้วเนี่ย ลงไปลงไป โอ้ย เป็นการอัดที่นานที่สุดเลยวันนี้ อัดนานมาก นานมากแล้วพูดมากงี้ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะไม่อัดหลายๆรอบนะครับคือ โอ้สำเนียงแบบอังกฤษมากเลยอ่ะ Are you British? British Community British Fuck Fuck ฆ่ากู ฆ่ากู เออ ฆ่ากูซะ Are you British? British British colony Alive Alive No right. Not right. No one some bitch. You know, bitch. Go with alive. Alive my ass. My ass alive. Ah.
Watch out.
ปลดล็อก โว้
A sniper can end your life with just one shot. We'll need to find a way to block his scope.
สโคปทีเดียว ไม่เป็นไรมาปลดล็อกเฮ้ยมาทำอะไร Security Design ของผมอยากจะคิดจริงๆอ่ะ มันมีทางให้เราแบบว่ามาได้อ่ะ เฮ้ย โอ้ลืมไปว่ามัน โว้ นี่เราใกล้จะมาถึงไอ้ตรงนี้แล้วเนี่ย ลากศพมาด้วยฮะเพื่อ เราต้องใช้นะเราต้องใช้เพราะฉะนั้น จะ ดอมไปเถอะเอาคะแนนฮึ นั่นแหละ คืออะไรอ่ะ บล็อกเหรอ เดี๋ยวมันมองไม่เห็นแล้วนี่มันขยับอยู่อะ ว้าว อ๋อ no no เขาคงคิดว่าการที่ แบบว่าให้เราใช้ไฟเนี่ยมันง่ายไปใช่ไหม แต่ ผมอยากฆ่า sniper เพราะว่า มันบอกว่า มันคะแนนนะเนาะใช่ไหม มันไม่ได้เอา distract bomb มาด้วยวะ any light ไม่เป็นไรครับเรา fail แล้ว ยิง โอ้มันไม่ได้อะ มันมีทางให้ขึ้นไหม อ๋อมันมีนะ เดี๋ยวค่อยขึ้นแล้วกัน
No sign of target over here.
นะครับเราจะขึ้นไปทางนี้กันเราตอนแรกผมก็นึกว่ามันไม่มีทางขึ้น ข้า sniper Battlefield 3อันนี้ไม่มีแบบว่า Portal 2 อะไรเงี้ยเหรอด่านเนี้ย ข้า sniper ตึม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 ปะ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 ตึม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 ปะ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 ตึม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 ปะ ไม่อยากร้องเพลงนะ อะไรนะเพลงอะไรนะหนึ่งในร้อยเหรอเดี๋ยวหนึ่งในล้าน หนึ่งในร้อย อันนั้นมันเพลงไอ้นั่นแล้ว ไอ้นางสาวไทยใช่ปะ มิสไทยแลนด์เวิลด์อะไรสักอย่างอะ พี่เบิร์ดน่าจะร้องไปเมื่อ10 ปีที่แล้ว หนึ่งในร้อย หนึ่งในร้อยทำ ไม่อยากจะบอกครับว่าคอตอนนี้ผมเริ่มแบบ ไปแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ เห็นใจผมบ้าง นิดนึง เห็นใจนิดนึง เราเกาะได้ใช่ไหม รอให้มันมาทางนี้ดีไหม เพราะว่ามองเห็นนะเดี๋ยว อ๋อเรามี flare อยู่นี่มั้งเราทำไมเราไม่ใช้ เฮ้ย โอ้มันฉายมาถึงบนเลยวะ เฮ้ย นะ flare ก็ใช้ได้นะ มันดีกว่า Noise Maker ที่ว่าคือ มันสามารถมองเห็นมายาวได้เลยแต่ว่ามัน Noise Maker คือมันในเรื่องของเสียงมันก็จะได้แบบว่าดีคนละแบบ ไฟนี่คือมองทางข้างหน้าของกาดอย่างเดียวมองได้ไกลเลยแต่ว่าถ้าเป็น Noise Maker คือจะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแต่ว่าจะอยู่ในระยะนะฮะ ก็ต้องเลือกเอาว่าจะใช้แบบไหน จริงผมว่าบางทีเพลงมันไม่ dynamic นะแบบ หรือว่ามัน dynamic วะ คือแบบอย่างเงี้ยสมมติเวลาเงี้ย มันก็จะเงียบใช่ไหม อย่างเมื่อกี้มันชิงจัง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 หรือว่ามันต้องรอแบบว่า delay อะไรเงี้ย หลายคนจะไม่รู้ครับ กูพูดอะไรวะอะไรเงี้ย <laughs> ไหลถึงครับ คอผมจะแตกแล้ว คอผมจะแตกแล้วเนี่ยจริงๆอะเลยพูดถ้าใช้พูดเสียงธรรมดาก็ โอ้ save save โอ้
There's the man who led the assault against the clan. Now he's the only thing standing between us and Karajan. How quickly the serpent has become the mouse.
High voltage ทำไงดีอะ ใช้อะไรล่อดิ เฮ้ย Hello Sup Sup เฮ้ย เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้จะฆ่ายังไงอะ ต้องฆ่าโดยใช้ไฟใช่ไหมเฮ้ย ใจเย็นนะฮะ ผมคิดว่าที่มันจะให้เราฆ่าคือ Danger High Voltage นะมันเด่นชัดเกินไปนะ มันต้องให้เราเพราะว่าเนี่ยดูสายไฟพอเวลามันลงมามันต้องตายแน่เลย อ๋อนี่มันมีท่ออยู่นะ นี่ไงกูก็หลบอยู่นี่ไงประตูเปิดมึงไม่เห็นเหรอ อยู่ดีประตูมันจะเปิดเองได้เหรอบ้านพ่อประตูเปิดเองได้เหรอ โอ้โห แบบเนี้ย เพราะว่านั้นเรามี flare อันเดียวแล้วนะฮะเราต้องโหนี่ sniper นี่วะ โหขี้โกงอ่ะ sniper น่ารักเลย น่ารักเลยอ่ะ โอ้
Kelly seems to think you'll face him like a glorious samurai.
ซามูไร
Guess he doesn't know much about ninja.
Ninja Ninja กังฟูแพนด้านะ แนะนำให้ดูกังฟูแพนด้ากันด้วยครับ เคยดูถูกหนังแอนิเมชันมาตลอด แบบว่ามันในแค่หนังเด็กๆแต่ว่า ดู <coughs> อะไรนะกังฟู Ninja เนี่ย ใช้ได้เลยทีเดียว ไม่ยินเนาะไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ยินเลยเลย อุ้ยได้ยินเสียงว่ะ มันมองไม่เห็น มองไม่เห็น1 ใน 100 1 ใน 100 I don't hide I'm the ninja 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 ถ้าไม่ซ่อนตัวให้ทำอะไรฮะ Ninja สามารถฆ่ามึงได้ โดยวิธีที่แบบ นะ มึงไม่รู้เลยอ่ะรู้เลยอ่ะ รู้เลยอ่ะ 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 โว้ มันหาย ไปแล้ว
It looks like Karajan got a reprieve. And so did you.
เดี๋ยว การ์ดอีกคนหนึ่ง โอ้ยบาดการ์ดอีกคนหนึ่งแล้ว ยังไม่ได้อันหนึ่ง โอ้ โอ้ ครับผม สำหรับ Mark of the Mark of the Ninja นะครับ ซีซั่นนี้ นะฮะฝากไว้ด้วย กับ Fuukana-TV Fuukana Gaming Page นะฮะแล้วก็ finalFuukana สำหรับคนที่ ชอบอะไรหื่นๆนะฮะ ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Mark of the Ninja ในซีซั่นนี้นะครับ คอผมจะแตกแล้วครับ เอาไว้เดี๋ยว ใน ระหว่างที่ผมตัดต่อหรือว่าเอาเกมอื่นลงเนี่ยก็เดี๋ยวจะ พยายามเบรกๆมั่งนะครับ คอตอนนี้ผมแตกแล้วครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ